ละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โชแม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูเสียงสวย
หลายคนแซวบอกว่าขยันสร้างตำนานเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับแน่นอนครับไม่ว่าจะขยับขยายทำอะไรก็กลายเป็นไวรัลไปหมดโดยเฉพาะโชว์นะครับที่หลายคนตื่นเต้นแล้วก็รอคอยนะครับสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคินเนี่ยล่าสุดครับเป็นไวรัลอีกแล้วหนุ่มโตโน่ภาคินมีการทำคอนเทนต์นะครับก็คือโชว์นี่แหละ แล้วมันครับคุณผู้ชมรอบนี้ครับไม่ได้เต้นท่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแล้ว กระโดดลงมาครับจากเวทีพร้อมกับไมค์กระโดดลงไปในสระน้ำครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่หลายคนก็บอกโอ้โหสุดยอดจริงๆตำนานบทใหม่ กระโดดลงไปในน้ำแล้วร้องต่อแบบเท่ๆด้วยนะครับกะว่าจะร้องเพลงต่อแต่สุดท้ายครับมันไม่เป็นดังที่ฝันไว้ นี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสำหรับโชว์ของหนุ่มโตโน่ภาคินนี้นะครับไม่ไม่ว่าจะไปโชว์ที่ไหนสถานบันเทิงแห่งไหนงานไหนก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษครับหลายคนก็รอดูท่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แน่นอนว่าใส่เต็มทุกการแสดงครับเล่นใหญ่ไม่ทำให้ผิดหวัง ล่าสุดครับคลิปคลิปนี้ถูกแชร์เป็นจำนวนมากเป็นการโชว์คอนเสิร์ตของหนุ่มโตโน่ น่าจะเป็นในงานปาร์ตี้วันเกิดงานหนึ่ง หนุ่มโตโน่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนอกจากจะถอดเสื้อโชว์กล้ามแน่นๆเหมือนเช่นเคยแล้วนะครับยังมีการเพิ่มลูกเล่นลูกโชว์ใหม่มาด้วยนะครับ ร้องไปร้องมามันเกินครับโดดลงมาจากเวทีพร้อมกับถือไมโครโฟนอยู่ด้วยโดดลงไปในสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำพุที่อยู่บริเวณหน้าเวที เจ้าตัวเนี่ยมีการบอกว่ากระโดดลงไปแล้วจะร้องต่อแล้วเล่นตามปกติแต่มันผิดคิวไปหน่อยมันผิดพลาดไปหน่อยจังหวะที่โดดลงไปดันลื่นล้มครับทำให้หนุ่มโตโน่เนี่ยจมน้ำพร้อมกับไมค์เป็นที่เรียบร้อยไม่สามารถร้องต่อได้เพราะไมค์มันดับลองไปดูคลิปครับ
ละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โชแม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูเสียงสวย
นี่ครับคุณผู้ชม เป็นไวรัลอีกแล้วนะครับ คลิปที่หนุ่มโตโน่กระโดดลงสระน้ำพุเนี่ยกลายเป็นไวรัลขึ้นมาทันทีแชร์ไป สองพัน กว่าครั้งแล้วนะครับ เข้าไปรับชมเนี่ย เพียบ คอมเมนต์กระหน่ำหลายคนก็บอกว่า โอ้โห นี่เดือดร้อนพี่แจ๊สชวนชื่นอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ยนะครับโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ต้องมานะครับ ถ้าสตาร์ทมอไซค์เก่าแล้ว นี่ล่าสุดโดดสระน้ำพุหน้าเวทีครับ บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับ เราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ ไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟ น้องบะจ่าง น้องเปียก จากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผม อีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับ งานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ ภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น สี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่า สามทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ